ต่อมานะครับข้อที่ เก้า นะครับ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่จาก A ไป D ผ่าน B C ซึ่งอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกัน ดังรูปใช้เวลา สิบ วินาที จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยในหน่วยเมตรต่อวินาทีนะครับ ก็เขาถามหาอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยเหมือนกับข้อที่ผ่านมานะครับ ก็คือเราจะหาอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ก็คือจาก v เท่ากับ s ส่วนด้วย t นะครับ ก็คือเอาระยะทางส่วนด้วยเวลานี่คืออัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ส่วนความเร็วเฉลี่ยนะครับ เราจะหาจาก v เวกเตอร์นะครับ จะเท่ากับการกระจัดส่วนด้วยเวลานะครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ เรายังไม่รู้ระยะทางแล้วก็การกระจัดนะครับ ทีนี้เขาเริ่มเคลื่อนที่นะครับ เรามาดูการเรามาหาระยะทางก่อนนะครับ ก็คือเขาเริ่มเคลื่อนที่จาก A ใช่ไหมครับ ไปถึง D นะครับ เริ่มต้น เขาเคลื่อนที่ไปยังฝั่ง B นะครับ ยี่สิบ เมตรใช่ไหมครับ กลับมา C สิบห้า เมตร แล้วก็กลับไป D นะครับ สิบ เมตรนะครับ ฉะนั้นระยะทางของเรานะครับ ระยะทาง S นะครับ เราจะนำเอาตรงนี้นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ เมตรแรกนะครับ ยี่สิบ เมตรแรกบวกกับ สิบห้า เมตร ต่อมานะครับ แล้วก็บวกกับ สิบ เมตร ต่อมานะครับ ซึ่งเราจะได้ระยะทางเท่ากับ ก็นำมาบวกกันนะครับ เราก็จะได้เท่ากับ สี่สิบห้า เมตรนะครับ ตรงนี้คือระยะทางนะครับ ทีนี้นะครับ การกระจัดนะครับ การกระจัดนะครับก็คือความยาวที่วัดเป็นเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายนะครับ ก็คือจุดสุดท้ายก็คือตัว D นะครับ ตรงนี้ จุดเริ่มต้นก็คือ A นะครับ เราก็ยก A มาตรงนี้นะครับ ก็เป็นเส้นตรงนะครับ ก็คือเราจะนับเส้นตรงตรงนี้นะครับ จาก A ไป D นะตรงนี้นะครับ ซึ่งมี สิบ กับ ห้า นะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นการกระจัดของเราก็เอา สิบ บวกกับ ห้า นะครับ ฉะนั้นการกระจัดเท่ากับ สิบห้า เมตรนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือการกระจัดของเรานะครับ ทีนี้เราก็แทนค่าหาอัตราเร็วเฉลี่ย แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยได้เลยนะครับ เราก็มาหาอัตราเร็วเฉลี่ยก่อนนะครับ เราก็จะแทนค่า s นะครับ ระยะทางของเรานะครับ เท่ากับ สี่สิบห้า นะครับ ส่วนด้วยเวลาก็คือเขาให้มานะครับ เวลาเท่ากันก็คือ สิบ นะครับ ฉะนั้นอัตราเร็วของเรา v ก็เอา สี่สิบห้า ส่วน สิบ ก็มีค่าเท่ากับ สี่จุดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้คืออัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะหาความเร็วเฉลี่ยนะครับ ก็คือเราจะเอาการกระจัดนะครับ ก็คือ สิบห้า ตรงนี้ หารด้วยเวลานะครับก็คือ สิบ เท่ากันนะครับ ฉะนั้น ความเร็วเฉลี่ยนะครับก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ หนึ่ง ครับ